เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหาร สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องราวของ SME คำแนะนำสำหรับการเลือกสกุลเงินที่จะใช้ในการค้าขายนะครับความเหมาะสมความได้เปรียบช่วงที่ค่าเงินกำลังผันผวนอยู่ในขณะนี้พูดคุยกันในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์จากธนาคารออมสินเพียง1รางวัลเท่านั้นนะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS พิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้ เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS นะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจ แล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้เข้าร่วมงาน Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานีครั้งที่6นะครับพร้อมๆกับการนำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินทั้งเงินฝากแล้วก็สินเชื่อเข้าร่วมในงานดังกล่าวด้วยเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนของเงินฝากธนาคารได้นำผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ111วันเข้าร่วมในงานดังกล่าวซึ่งจะให้ดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up สูงสุดอยู่ที่ 6.50% ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูล ทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินได้เข้าร่วมงาน Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานีครั้งที่9นะครับซึ่งธนาคารได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินทั้งสินเชื่อแล้วก็เงินฝากเข้าร่วมในงานดังกล่าว ในส่วนของเงินฝากนั้นธนาคารได้นำเอาเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ111วัน ซึ่งจะให้ดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up สูงสุดอยู่ที่ 6.50% ต่อปีเข้าร่วมในงานดังกล่าวด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า ในงาน Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานีครั้งที่9เนี่ยนะครับธนาคารออมสินได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเข้าร่วมในงานดังกล่าวโดยจะ ให้ดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up อยู่ที่สูงสุด 6.50% นะครับคำถามคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษดังกล่าวเนี่ยมีชื่อเต็มว่าอะไรนะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินได้ตอกย้ำการเป็นธนาคารเพื่อสังคมนะครับด้วยการออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเพื่อเรียกพิเศษเงินฝากปันน้ำใจนะครับซึ่งจะให้สิทธิประโยชน์ โดยจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.20 ต่อปีนะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการฝากนาน 6 เดือนเท่านั้น สำหรับดอกเบี้ยนั้น ผู้ฝากจะได้รับอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ 1.00 ส่วนที่เหลืออีกร้อยละ 0.20 จะให้ผู้ฝากสามารถปันน้ำใจในส่วนดังกล่าวด้วยการบริจาค ให้กับมูลนิธิช่วยเหลือสังคมและสิ่งแวดล้อมซึ่งเข้าร่วมในโครงการนี้มีอยู่ทั้งหมด4มูลนิธิด้วยกันนะครับสามารถเลือกบริจาคได้มากกว่า1มูลนิธินะครับ ประกอบไปด้วย1มูลนิธิสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทเพื่ออุปการะเลี้ยงดูเด็กกำพร้าแรกเกิด2มูลนิธิสืบนาคเสถียรเพื่ออนุรักษ์ผืนป่าและสัตว์ป่า3มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและ4มูลนิธิบ้านนกขมิ้นเพื่อดูแลเด็กด้อยโอกาสผู้ที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ได้2ช่องทางนะครับทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะเป็นทาง LINE Official GSB Society ก็ได้เช่นกันนะครับหรือจะติดต่อ โดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาก็ได้หมดเขตวันที่31ตุลาคมนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในภายหลังสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้เช่นกันนะครับ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยครับมี เรื่อง ดีๆถึงผู้ประกอบการ SME และก็สตาร์ทอัพนะครับที่สนใจจะลงทุนในกลุ่มธุรกิจอาหารนวัตกรรมโดยบสยร่วมกับ SME Thailand ได้จัดงาน Plant Based Festival 2023 ซึ่งในงานดังกล่าวจะเป็นการรวบรวมเมนูอาหารจากผู้ผลิตในวงการอาหารและผลงานวิจัยจากห้องแลบสู่ลายการผลิตของสตาร์ทอัพใหม่และก็แกะกล่องจากรั้วมหาวิทยาลัยนะครับรวมถึงแนวโน้มอาหารที่กำลังมาแรงในกลุ่มผู้รักสุขภาพซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากจะมีธุรกิจคิดถึงบสยยกทัพจัดเต็มทีมให้คำปรึกษาเริ่มต้นธุรกิจการคำนวณต้นทุนธุรกิจการลงทุนแบบยั่งยืนนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญทางการเงินจากบสยจะมาร่วมให้คำปรึกษานะครับพร้อมๆกับมีการค้ำประกันสินเชื่อสตาร์ทอัพ พร้อมกับค้ำประกันสินเชื่อสำหรับธุรกิจตั้งต้นโดยจะไม่คิดค่าธรรมเนียมในการค้ำประกันนาน2ปีด้วยการงานดังกล่าวจัดขึ้น ตั้งแต่วันที่1กันยายนถึงวันที่3กันยายนนี้นะครับที่ชั้น5 สามย่านมิตรทาวน์แล้วพบกันที่บูธของบสยนะครับ ธนาคารออมสินครับได้เข้าร่วมงาน Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานีครั้งที่9นะครับซึ่งจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่25สิงหาคมนี้ไปจนถึงวันที่27สิงหาคมนี้ก็คือวันนี้นะครับจนถึงวันที่27สิงหาคมนี้ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับโดยธนาคารออมสินได้นำเอาแนวคิด GSB Journey to the Green Frontier หรือว่าบนเส้นทางสู่โลกการเงินสีเขียวเข้าร่วมในงานดังกล่าวนะครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินทั้งเงินฝากแล้วก็สินเชื่อเป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์เงินฝากนั้น จะมีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ111วันซึ่งจะให้ดอกเบี้ยแบบ Step Up สูงสุดจะอยู่ที่ร้อยละ 6.50 ต่อปีนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถจองสิทธิ์ในการฝากเงินได้ภายในงานนี้เท่านั้นนะครับจำกัดเพียง200สิทธิ์เท่านั้น นอกจากนี้ครับยังมีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษปันน้ำใจซึ่งจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.20 ต่อปีนะครับซึ่งแบ่งเป็นผู้ฝากได้รับดอกเบี้ยร้อยละ 1.00 ส่วนอีกที่เหลือนะครับอีกร้อยละ 0.20 นั้นสามารถเลือกบริจาคให้กับมูลนิธิที่เข้าร่วมโครงการได้นะครับซึ่งเงินที่บริจาคจะได้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีอีกด้วยนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์สินเชื่อจะมีทั้งสินเชื่อเคหะซึ่งมีโปรโมชั่นพิเศษ เป็นดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับปีแรกอยู่ที่ร้อยละ 2.990 ต่อปีและยังมีการจัดโปรโมชั่นสินเชื่อเพื่อรักโลกและสิ่งแวดล้อมอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ GSB Green Home Loan สินเชื่อ GSB Go Green สินเชื่อ GSB for BCG Economy แล้วก็สินเชื่อธุรกิจ GSB Green Beach เป็นต้นนะครับก็พบกันได้ครับที่บูธของธนาคารออมสินนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องของการเลือกใช้สกุลเงินสำหรับ SME ในช่วงที่ค่าเงินผันผวนอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมงคลครับ
สวัสดีครับท่านคุณพีรพัฒน์และก็ผู้ชมฟังรายการนะครับ
ครับ
ก็ ต้องเรียนเลยว่า SME เราเนี่ย ในช่วงนี้ต้องเรียกว่า เผชิญกับวิกฤตซ้อนวิกฤตเลย โดยเฉพาะค่าเงินที่มันผันผวนอยู่ตลอดเวลาตามปัจจัย
ฮะ
ของค่าเงินนะครับ ก็ เลยการเลือกสกุลเงินที่เขาเรียกว่ามาชำระค่าสินค้าหรือบริการทั้งนำเข้าหรือส่งออกหรือบริการต่างๆเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ว่าจะให้เหมาะและได้เปรียบอย่างไร ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็มีหลายหน่วยงานที่ให้คำแนะนำบ้างแล้ว แต่ต้องมา อุตสาวิสัชนาอธิบายให้ท่านทั้งหลายให้ตระหนักรู้ เพราะว่าในภาวะผันผวนเนี่ยจะมีผลกระทบเพราะว่าค่าเงินเนี่ย จะกระทบทั้งรายได้ แล้วก็ต้นทุนค่าใช้จ่ายของท่านด้วย
ครับ
ใน การ ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ย ได้ใช้เงินดอลลาร์เนี่ยราวๆ 79.6% ในการที่เป็นอัตราแลกเปลี่ยน
อืม
ชำระเงินตราต่างประเทศที่เราทำธุรกรรม ก็ต้องเรียนเลยว่ามันโลกมันเปลี่ยนแล้วนะครับก็เลยอธิบายอย่างนี้ว่า
ครับ
ก็พูดง่ายๆถึงวงกลมว่าเราใช้ดอลลาร์ 80% โดยใช้วิธีอย่างนี้ สมมุติว่าเราค้าขายกับจีนซึ่งเป็นเงินหยวนเนี่ย
ฮะ
เราเอาบาทไปแลกดอลลาร์ก่อน แล้วก็
อ่าครับ
ดอลลาร์ไปแลกหยวน ในทำนองเดียวกันถ้าเรารายได้เป็นหยวน เราก็เอาแทนที่จะเอาหยวนเนี่ยมาเป็นบาท เราก็เอาไปแลกดอลลาร์ก่อน แล้วก็เอาดอลลาร์มาแลกไทย ก็พูดง่ายๆใช้ ดอลลาร์เนี่ยเป็นตัวกลางในการสื่อของอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
ทีนี้ปัจจัยของดอลลาร์เนี่ยมันตรงกันข้าม กับ เงินตราหลายๆเงินตราอย่างเช่นญี่ปุ่นก็เหมือนกัน ญี่ปุ่นที่เราค้าขายอยู่เนี่ยนะครับก็ แทนที่เราได้เงินเยนมาเราก็เอาเยนไปแลกดอลลาร์ดอลลาร์มาแลกไทย
ฮะ
เราจะเปลี่ยนเป็น ชำระเป็นเงินเยนก็เอาเงินไทยไปแลกดอลลาร์แล้วก็ดอลลาร์ไปแลกเงินเยน
อืมต้องผ่านดอลลาร์ก่อน
ของทอดอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ก็ทำให้ค่าธรรมเนียมเนี่ยมันสูญเปล่าแล้วก็
ครับ
เยอะแล้วก็ปัจจุบันประเทศของ 2-3 ประเทศสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นกับ จีนเนี่ย หรือแม้กระทั่งอาเซียนด้วยกันเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ผันผวนไม่เหมือนกัน เพราะค่าเงินของดอลลาร์นั้น ปัจจุบันแนวโน้มก็แข็งค่าขึ้น ส่วนดอลลาร์ ตรงกันข้ามกับ หยวนซึ่งอ่อนค่าลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนรวมทั้งญี่ปุ่นด้วย ประเทศไทยเราเนี่ยถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยเราค้าขาย กับสหรัฐอเมริกาส่งออกเนี่ยประมาณ 16%
ครับ
นะฮะ ส่งออกเนี่ย 16% แต่ นำเข้าเนี่ยแค่ 6%
อืม
นะครับที่ตรงๆกับดอลลาร์เลยเนี่ยนะฮะแต่ในทำนองเดียวกันกับจีนเนี่ย เรานำเข้าเนี่ย
โอ้โห
24% ส่งออกเนี่ยเพียงแค่ 11% กับญี่ปุ่นก็เหมือนกันญี่ปุ่นเนี่ยเราส่งออกเนี่ยคือประมาณ
ครับ อืม
9% แล้วก็นำเข้าเนี่ย 12% ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่วันนี้ต้องพูดก็คือเงินสกุลท้องถิ่นของอาเซียน
ครับ
เราส่งออกไปอาเซียนเนี่ย 24% นำเข้าเนี่ยประมาณ
อืม
18%
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรา ค้าขายตรงกับ ใครเนี่ยเราเปลี่ยนสกุลเงินไปยังประเทศนั้นโดยตรงไม่ผ่านดอลลาร์เนี่ยน่าจะดีกว่า
อืม
ลดทั้งค่าธรรมเนียม แล้วก็ความเสี่ยง เพราะปัจจัย ของอัตราแลกเปลี่ยนของความเสี่ยงของแต่ละ ประเทศอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาก็ไม่เหมือนกัน นะครับค่าธรรมเนียมของการแลกเปลี่ยนก็ไม่เท่ากัน
ครับ
การอ้างอิงเศรษฐกิจของประเทศที่ไม่ใช่คู่ค้าเนี่ย มันเลยมีความผันผวนทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายที่เราเรียกว่าค่าธรรมเนียม หรือความผันผวนของค่าเงินเนี่ย แตกต่างกันอย่างชัดนะฮะ ก็เห็นได้ชัดนะครับทวนอีกที ก็เราใช้ดอลลาร์เนี่ยในการแลกเปลี่ยนเนี่ย 80% แต่จริงๆเรานำส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกา 16% นั่นเองนำเข้าสินค้ามา 6% กับจีนเนี่ยเรานำเข้ามา 24 ส่งออก 11 ญี่ปุ่นเรานำเข้า 12 ส่งออก 9 นะในประเทศอาเซียนด้วยกันเนี่ย
อืม
ส่งออกเนี่ย 24 แต่ว่านำเข้า 8ไอ้อย่างเงี้ยถ้าเราสามารถ เอาสกุลเงินที่เป็นตัวตรงๆเลยอย่างเช่น ญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่น
เหรียญกับบาทนะเอาง่าย
จีนก็องค์แรกเลยจากหยวนเป็นบาทบาทเป็นหยวนเนี่ย
ๆจบ ครับ
แล้วธนาคารประเทศไทยเปิดช่องแล้ว
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ไทยก็เปิดช่องหมด
ครับครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลาย ทำการแลกเปลี่ยนโดยใช้เงินสกุลของคู่ค้าเลยเป็นหลักจะดีกว่า
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นอันที่หนึ่งก่อน นะครับเพราะว่า หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นไกลตัว ผมยังไม่สออกเลย
ฮะ
แต่จริงๆแล้วตอนนี้ ประเทศอาเซียนด้วยกันเนี่ย กำลังจะตกลงกัน10ประเทศเนี่ยโดยใช้ ที่เราเรียกว่า QR code ในการชำระค่าสินค้าหรือบริการ ที่เราทำธุรกรรมในประเทศนั้นๆหรือคนในประเทศนั้นๆในอาเซียน มาทำธุรกรรมในเมืองไทย โดยใช้ QR code สามารถชำระเงินได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่าน อัตราดอลลาร์เลย
ครับ
นะครับซึ่งก็หลายคนต้องเตรียมตัวเหมือนกัน
อืม
ความรู้เรื่องนี้นะครับอย่างเช่นมาเลเซียกับไทยเนี่ย คน นักท่องเที่ยวมาเลเนี่ยสามารถใช้ QR code มาซื้อของข้างถนนได้
อ่า
โดยSME ข้างถนนได้เลย
ครับ
นะ ถ้าเขาขอชำระเงินเป็น QR code ท่านก็อย่าตกใจให้รับได้ นะซึ่งสามารถแลกเปลี่ยน จากเงินริงกิตเนี่ยมาเป็นบาทได้โดยไม่มีค่าธรรมเนียม
อ่า
ซึ่งแบงก์ชาติเนี่ยจะเริ่มใช้ใน เริ่มปีหน้า แม้กระทั่งมาไอ้เขมรกับไทยก็มีมานะเพราะฉะนั้น
ครับ
เรามีคนงาน ซึ่งเป็นคนเขมรหรือคนพม่าอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ QR code ชำระหรือจ่ายเงิน ต่างๆได้นะครับก็เป็นเรื่องที่จะสะดวกขึ้นในช่วง ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะ
อืม
การลดการผันผวนเนี่ยมันจะช่วยทำให้ สิ่งต่างๆมันเปลี่ยนแปลงนะครับมากขึ้น
ครับ
ดังนั้น การท่องเที่ยวบริโภคภาค เอกชนส่งออกต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้อย่างจริงจัง
อืม
แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นมาจากระบบการชำระเงินข้ามพรมแดนในระดับภูมิภาค ซึ่งตกลงกันเมื่อเดือน กรกฎาคมเมื่อปีนี้เองนะครับของกลุ่มอาเซียน
ครับ
ด้วยกันว่าจะให้ประชาชนในกลุ่มประเทศ สามารถชำระค่าสินค้าและบริการด้วยเงินท้องถิ่นผ่าน QR code ด้วยเงินสกุลท้องถิ่น ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มการเงิน ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นส่งเสริมความเป็น เอกภาพทางด้านการเงินโดยมีเป้าหมาย สร้างความปึกแผ่นของเศรษฐกิจของอาเซียน มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ5ประเทศของอาเซียน ก็ได้มีการลงนามข้อตกลง เป็นทางการเมื่อปลายปี 65 นะครับโดยรัฐบาล ที่เป็นอยู่ในการประชุมสุดยอดอาเซียนเมื่อเดือน พฤษภาคมปี 66 ที่ผ่านมา
อ๋อครับ
นะ มีมุ่งหมายที่จะขยายต่ออาเซียนทั้ง 10 ประเทศ เพราะนั้นไทยมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์ แล้วก็จะมีฟิลิปปินส์มาเร็วๆนี้ก็จะเข้ามาร่วม การทำ ชำระเงินด้วยผ่าน QR code ด้วยเงินสกุลท้องถิ่น นะครับโดยมีเป้าหมายสนับสนุน อำนวยความสะดวกด้านการชำระเงินที่ข้ามพรมแดน การลงทุนการส่งเงินกลับหรือกิจกรรมเศรษฐกิจต่างๆเพื่อให้ เขาเรียกระบบ นิเวศทางด้านการเงินให้ครอบคลุมทั่วอาเซียน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้ว
อืม
ก็จะทำให้หลายคนที่ต้อง ค้าขายเนี่ย รับรู้ว่าไม่ใช่เรื่องการแค่ส่งออกนำเข้า จากเดิมที่เป็นที่ท่าเรือนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่นักท่องเที่ยวที่มาหรือเรา จะ
ครับคุณมงคลครับ
คุณ
ฮะ
ได้ครับ
ฮะเจอต่อฮะเจอต่อฮะ
เพราะนั้นเดิมการเชื่อมระบบการชำระเงินของอาเซียนนั้น ใช้สกุลดอลลาร์ซึ่ง ดอลลาร์เราเนี่ยมันมีนับวันก็แข็งค่าขึ้นหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงโดยปัจจัยอัตราดอกเบี้ยของดอลลาร์ ที่เพิ่มขึ้นก็ทำส่งผลทำให้ สกุลเงินของประเทศ อาเซียนต่างๆเนี่ยอ่อนค่ารวมทั้งญี่ปุ่น รวมทั้งจีนด้วย ดังนั้น การผันผวนนี่มันมีผลเสียกับเศรษฐกิจ แล้วก็รายได้หรือต้นทุนของเราด้วย เพราะฉะนั้นสมาชิกส่วนใหญ่ของอาเซียนจึง ตัดสินใจนะฮะเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วที่สำคัญอันหนึ่งที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากก็คือการนำเข้าพลังงานนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนำเข้าพลังงานเนี่ย 80-90% เลยแล้วก็เป็นรูปดอลลาร์ ถ้าสามารถ ดำเนินการเป็นเงินสกุลท้องถิ่นซึ่งเรามีการทำธุรกรรมมากกว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็สามารถจะลดการผันผวนเรื่องนี้ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งประเทศไทยเราเนี่ยส่งออกอาหารเราเนี่ยสุทธิ ส่วนประเทศอาเซียน หลายประเทศตอนนี้นำเข้าอาหารเป็นสุทธินำเข้านะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าในช่วงภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้กับปีหน้าเนี่ย จะช่วยสนับสนุนทำให้ ภาวะเงินเฟ้อของ 2-3 ในอาเซียนเนี่ยมีความเป็นเอกภาพสนับสนุนการค้าปลีกท่องเที่ยวบริการรวมทั้ง ห่วงโซ่ทางอาหารเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่อง เล็กแล้วนะฮะตกมันถ้ามาคำนวณก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะสามารถทำให้กว้างขวางขึ้น นิตยสาร Diplomat นะฮะซึ่งเป็นนิตยสารที่เกี่ยวข้องกับการทูตเนี่ย เขาบอกว่าระบบการชำระเงินข้ามพรมแดนของอาเซียนนั้น จะทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้ สหรัฐอเมริกา เงิน US ดอลลาร์ของ US อเมริกาหรือเงินหยวนของจีน สามารถส่งเสริมเงิน เขาเรียกภูมิภาคนิยมโดยเฉพาะการเป็นศูนย์กลางของอาเซียนทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย ได้ยิ่งมากขึ้นเพราะนั้นเหตุการณ์การตึงเครียด ทางด้านต่างๆระหว่างจีนกับสหรัฐนั้นเนี่ย อาจจะลดทอน ความผันผวนลงระหว่างการค้าของในกลุ่มอาเซียนเพราะอาเซียนด้วยกันเนี่ย เรา ค้าขายกันถึง 24% ของที่เรา ส่งออกนำเข้ากันอยู่แล้วไม่รวม การท่องเที่ยวด้วยนะเพราะฉะนั้นท่องเที่ยวตอนนี้อินเดีย หรือมาเลเซียเนี่ยมาเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าการชำระเงินด้วย QR code หรือเงินสกุลท้องถิ่น ในมาเลเซียหรือในสิงคโปร์ไทยเนี่ยจะมีผลทำให้ธุรกรรม ทางด้านแม้กระทั่งแรงงานไทยหรือมาเลเซียในสิงคโปร์เนี่ยสามารถส่ง ที่เขาเรียกเงินดอลลาร์ของสิงคโปร์เนี่ย
ฮะเป็นเงินบาท
มาเป็นเงินบาทไทยได้อย่างรวดเร็วโดยไม่มีค่าธรรมเนียมหรือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการผันผวนของสหรัฐอเมริกาหรือจีนได้
อืม ครับ
นะฮะซึ่งผมคิดว่าการชำระเงินในนี้เนี่ยเดิมเราต้องใช้ระบบที่เรียกว่า BIS ที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ครับ
เป็นลำดับนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะมาถ่วง การชำระเงินตรงนี้ได้เพราะพยายามกรรมแล้วเรื่องนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องของอาเซียนที่ทำมาแล้วใน
อืมครับ
EU นะซึ่ง สามารถเชื่อมต่อของ ประเทศ EU ได้อย่างดีประเทศไทยก็น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ที่ใช้การกำกับดูแลที่จะเชื่อมเรื่องนี้นะครับ
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นคิดว่าเรื่องนี้ควรจะสนับสนุนนะครับ
ครับ
ก็ขอฝากไว้เป็น ปูชาวิจัชนาและเป็นความรู้ให้ผู้ประกอบการทั้งหลายเตรียมตัวเรื่องนี้แล้วคือติดต่อทางธนาคารได้เลยนะครับ
ครับ ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณนะครับคุณมงคลครับขอบพระคุณมากครับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับซึ่งเคยเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจก็จะเจอกันทุกๆวันศุกร์นะครับ ปิดท้ายกันที่คำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานีครั้งที่ 9 ซึ่งธนาคารออมสินได้เข้าร่วมในงานดังกล่าวด้วยเนี่ยได้เตรียมนำเอาผลิตภัณฑ์เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งให้ดอกเบี้ย Step Up สูงสุดอยู่ที่ 6.50% เข้าร่วมงานด้วยคำถามคือชื่อเต็มชื่ออะไร คำตอบคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ111วันนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลดมลภาวะเพื่อโลกรฟม.เข้าใจคุณ เข้าใจโลก จึงมุ่งพัฒนาโครง